วันมหาภาวนาขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมหนึ่งค่ำเนี่ย มีข่าวที่ อึกกระทึกคึกโครมน่าตื่นเต้นกันไป สำหรับชาวพุทธ กระจายกันไปทั่วโลกเลยแต่ตื่นเต้นกันแต่แถวชาวพุทธ ถึงก็ไปจองที่กันริมน้ำโขงเลย ที่อำเภอโพนวิสัย เราเห็นดวงไฟลูกไฟเนี่ย ลอยขึ้นมา จากกลางแม่น้ำโขง เป็นดวงเล็กๆแต่รวมรัศมีของแสงออกมาเนี่ย ก็ขนาดลูกฟุตบอลนั่นแหละเพราะมันอยู่กลางแม่น้ำบางคนเห็นลอยต่ำบางคนก็ลอยสูงขนาด ต้นตาล บางทีสูงกว่านั้น ก็ต่างก็มีนานาทัศนะ บ้างก็บอกว่ามนุษย์ทำ บ้างก็บอกว่าไม่ใช่มนุษย์ทำเพราะว่าทำยากเนื่องจากน้ำตรงนั้นมันลึกเป็นร้อยเมตร บอกว่าเป็นสิ่งที่เกิดจาก ธรรมชาติ บ้างก็ว่าเป็นบั้งไฟพญานาค ก็มีนานาทัศนะ เขาก็ว่ากันอย่างนั้น ในฐานะว่าเราเป็นโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เราก็น่าจะมีทัศนะของเราบ้าง ซึ่ง มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเขาก็ถือว่า โรงเรียนอนุบาลจะไปเอาอะไรกันนักหนา ให้ฟังเป็นนิทาน คือเรื่องเล่า เอาฟังสบายๆ ฟังกันเพลินๆเล่นๆ ดูเหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าวันออกพรรษาของเราเนี่ยจะก่อนเราวันหนึ่งนะ ก่อนเราวันแต่บางปีมันก็มาพ้องกัน และดวงไฟที่ขึ้นไปสวยๆเนี่ย บางปีก็มี วันเดียว บางปีก็มีสองวัน คือวันขึ้นสิบห้าค่ำกับแรมหนึ่งค่ำบางปีก็ขึ้นที่เดียวที่โพธิวิสัย บางปีก็ หลายที่ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้น ในห้วยหนอง ในคลองในบึงเออชักจะมีกันใหญ่ แสดงว่าเรื่องนี้ต้องมีเหตุ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน นี่ประชาชน นี่ลำน้ำโขง นี่เขาตื่นเต้นกัน นี่คือดวงไฟที่ขึ้น จากลำน้ำ มันสูงนะเนี่ย บางท่านบอกว่า ลอยสูงถึงร้อยเมตรก็มี ยอดตาลก็มี ในแม่น้ำโขงกว้างนะ โดยไกลอาจจะเห็นเล็กๆแต่ถ้ารวมรัศมีคือความสว่างเลยนะ มันก็น่าลูกฟุตบอล ลูกบาสบ้างบาสเกตบอลเลย อย่างนั้นกัน ทีนี้ เราก็มาฟังทัศนะของเราบ้าง เพราะเรื่องมันก็มีอยู่ว่า แผ่นดินของประเทศลาวปัจจุบันเนี่ย ในสมัยก่อน อย่าลืมนะนี่ฝันในฝันนะ เล่าฟังเพลินๆนะ เคยมีเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่ง ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ในผืนแผ่นดิน ของประเทศลาว ในสมัยนั้น พระพุทธศาสนายังไม่บังเกิดขึ้น แต่บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข เพราะว่าพระราชาผู้ปกครองประเทศนั้น ทรงมีทศพิธราชธรรม มีธรรมราชา คือข้อปฏิบัติสำหรับผู้ปกครองประเทศ และโดยเฉพาะพระราชาพระองค์นี้เนี่ยมีปุโรหิตท่านหนึ่ง เป็นคนจิตใจดีดี ใจงาม มีปัญญามาก แล้วก็ชำนาญในไตรเพท ปุโรหิตท่านนี้ก็จะมีหน้าที่ประกอบพิธีกรรม บวงสรวงพญานาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ปุโรหิตท่านนี้ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะ จิตใจท่านงาม เวลาจะตัดสินคดีความแล้วก็บริสุทธิ์ยุติธรรม ใจท่านก็ผูกพันกันนาคเนี่ยมาก ท่านก็ประกอบพิธีอย่างเงี้ยทุกปีทุกปีทุกปี จนกระทั่งท่านหมดอายุไข เพราะความผูกพันกันนาค กับบุญกุศลที่ท่านทำ ในระดับที่ ดีของชาวโลก ในยุคที่ พระพุทธศาสนายังไม่บังเกิดขึ้น เป็นยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองของไตรเพท เพราะฉะนั้นพอท่านละโลกแล้วท่านก็เลยไปเป็น พญานาค คือเป็นหัวหน้าของนาค ปกครองชุมชนนาค มีกายสีทอง สวยงาม ซึ่งเมือง ของนาคของท่านนี้เนี่ยอยู่ใต้ลำน้ำโขง นาคมีอยู่สามระดับ ระดับล่างระดับกลางระดับสูง ระดับสูงก็อยู่ชั้นจตุมหาราชิกา ระดับกลางๆก็ลดหย่อนกันลงมา ระดับล่างก็อยู่ในระดับพื้นมนุษย์ข้างใต้ มีภพของเขา เป็นบ้านเมืองที่ สวยสดงดงาม พอสมควรทีเดียวแหละ ก็ปกครองชุมชนนาค ในละแวกนั้นซึ่งกว้างนะ เพราะบาดาลนี่กว้างขวางในละแวกนั้น นี่น้ำโขง นี่แผ่นดินที่รองรับ ใต้ลงไปเนี่ยก็เป็นบาดาล มันจะเป็นโพรงเป็นเมืองนั่นแหละ อยู่ข้างใต้ ใต้แผ่นดินเนี่ย ที่จริงมันใต้ลงมาเยอะนะ แต่ถ้าวาดงั้นมันก็ไม่รู้จะ เห็นน้ำยังไงเอาว่าอยู่ในระดับนี้กันก่อนกันแล้วกัน ทีนี้ก็ พญานาคท่านนี้เนี่ย ตอนอยู่ในเมืองนาคเนี่ย ท่านจะแปลงกาย เป็นมนุษย์เป็นเทพอะไร เป็นกายทิพย์ที่เหมือน คล้ายๆมนุษย์ แต่ก็มีเครื่องประดับงดงาม แล้วก็ ท่านปรารถนาพุทธภูมิมานานแล้วนะ ตั้งแต่ตอนก่อนเป็นปุโรหิต มีเชื้อสายปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต แม้มาเป็นปุโรหิตก็มีความรู้สึกลึกๆอยู่อย่างนั้นมันเชื้อมันติดมา นี่ก็แปลงกายจากนาคมาเป็น กายทิพย์ ข้างบนเปลือย แล้วก็มีเครื่องประดับ เครื่องประดับสวย ที่รัดแขนก็ดี ที่คล้องคอก็ดี แม้แต่ กระบังหน้ากรอบหน้า รัดเกล้าอะไรก็จะเป็นรูปนาค ต่อมาเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น ท่านได้ข่าวท่านก็มีความปลื้มปิติ มีความเลื่อมใสมาก โดยเฉพาะ วันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ทางบันไดเนี่ยมันมองเห็นในอากาศ ไกลๆก็เห็นใกล้ๆได้ ด้วยพุทธานุภาพ เทวดาสวรรค์มนุษย์ อบาย เห็นถึงกันตลอด ท่านก็เห็นด้วย โอ้โห ปลื้มมีความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก บวกกับเชื้อเดิมที่เคยปรารถนาเอาไว้ในการก่อนและในวันนั้นก็ตั้งความปรารถนาด้วย ว่าขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ในพระคัมภีร์ก็เลยเห็นไหมว่าแม้แต่สัตว์เล็กๆน้อยๆก็ยังตั้งความปรารถนาเพราะเห็นพุทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ นาคท่านนี้ ก็เห็น เนี่ยเห็นบันไดลอยยื่นมาเดินลงมากลางอากาศ เห็นไกลๆแต่เหมือนใกล้ ด้วยพุทธานุภาพแต่ของเราเนี่ย ไกลก็คือไกลใกล้ก็คือใกล้ ถ้าจะให้ใกล้เราก็ต้องส่องกล้องทางไกล อันนั้นเหมือนติดเลนลงมาด้วยพุทธานุภาพ ซึ่งมันเป็นอจินไตย มันเหนือความนึกคิดของมนุษย์ซึ่งมีขอบเขตจำกัดดวงปัญญามันจำกัดมากมนุษย์ ท่านก็เริ่มใสมากเลย เพราะฉะนั้น เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา ท่านและก็บริวารที่มีศรัทธา อยากจะประพฤติพรหมจรรย์รักษาศีล เหมือนพญานาคที่ชื่อภูริทัต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยไปเสวยพระชาติเป็น ก็ออกจากเมืองบาดาล มาเป็นทีม มารักษาศีล ที่ใต้ ลำน้ำโขง แต่ท่านเป็นกายละเอียดนะ ซึ่ง ก็สามารถแปลงให้มันหยาบได้ มนุษย์ผู้มีบุญก็จะเห็น หรือท่านปรารถนาจะให้ใครเห็นก็เห็นได้ ไม่ให้ใครเห็นก็ไม่เห็นได้ จะให้เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้มันเป็นเรื่องอจินไตยเห็นไหม มันเหนือความนึกคิด เพราะนั้นภายในพรรษาอย่างเงี้ยก็มากัน แล้วท่านก็ จะระลึกนึกถึง พอถึงวันออกพรรษา อย่าลืมว่าพื้นเพท่าน อยู่ในผืนแผ่นดินลาวนะ ซึ่งจะมีวันออกพรรษาก่อนหนึ่งวันของฝั่งไทยนะ พอถึงวันนั้นท่านจะนึกถึงวันที่ท่านเคยเห็นภาพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เนี่ย ปลื้มทีเดียวโอ้โหขนลุกชูชันมีความปิติมากๆเลย พอถึงวันนี้ทีไรแล้วท่านจะนึกถึงเป็นพิเศษ จึงคิดว่า เราจะต้องถวายประทีปเป็นพุทธบูชา ท่านก็เลยทำอย่างนี้ พ่นไฟ แต่การพ่นไฟของ นาคมีหลายลักษณะ ถ้าพ่นเพราะความโกรธจะพ่นอย่างนี้ ร้อนแรงวุบวุบวับวับ อือหือเรียกว่าโดนที่ไหนก็พัง หรือถ้าจะบังหวนควันก็จะทำอย่างนี้ ก็คือพ่นควันที่เป็นไอร้อนออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง เวลามันผ่าน น้ำขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากเป็นกึ่งหยาบกึ่งละเอียดผิวน้ำจึงปกติ ไม่มีการแตกบุ้งบังบุ้งบังเลย เหมือนผ่านอากาศมา แล้วลอยขึ้นไปสว่างวับอย่างนี้ แต่เดินท่านทำเพียงตามลำพัง ตอนหลัง บริวารของท่าน ซึ่งกระจัดกระจายที่ต่างๆเกิดกุศลศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยร่วมบุญด้วยอย่างนี้ เห็นไหมโอ้ จนกระทั่ง ทำให้เกิดหัวข้อในการสนทนา ว่าเอ๊ะ คืออะไร มนุษย์สร้างขึ้นมาหรือเปล่า บ้างก็ว่าเกิดจากธรรมชาติ แต่ไม่รู้มาเกิดยังไงคงจะเป็นฟองแก๊สเกิดหรืออะไรขึ้นมา บังเอิญวันนั้นทุกปี ก็แสดงว่าคงจะต้องเกิดกระบวนการทางธรรมชาติที่มามีอารมณ์วันนั้นพอดี ก็นี่ก็ทัศนะหนึ่ง แต่ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน ในยุคที่มนุษย์ยังเจริญ ด้วยศีลธรรม ท่านไปเห็นของท่าน บอกเรื่อยๆกันมา รุ่นหลังๆเนี่ย มันละเลยเรื่องศีลธรรมไป จิตมันก็หยาบลงมา เพราะนั้นก็เลยไอ้เรื่องละเอียดไม่ค่อยจะรู้เขาหรอก แล้วก็ยังมีเรื่องหยาบๆเข้ามาอีกเยอะๆก็เลยไปบดบังเรื่องที่ปู่ย่าตายายได้เล่ามาสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นทัศนะหนึ่ง ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ฟังกันเพลินๆเล่นๆไม่ได้เกี่ยวกับเชื่อหรือว่าไม่เชื่อเอาว่าถ้ามันพอมีคติไม่ต้องถึงกับใส่บาแบกหามันหนัก ฟังเพลินๆให้ใจสบายเพราะรายการ ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจะมีภาพมีเพลง แล้วก็มีพูด เรามีวัตถุประสงค์เพื่อให้ใจสบายเป้าหมายคือ นั่งธรรมะปฏิบัติอาจจะได้ดี นะจ๊ะ